เดี๋ยววันนี้ค่ะหน่อยก็จะแชร์เป็นแบบลาเต้ค่ะ3สูตร3สไตล์ค่ะด้วยนมถั่วนั่นเองนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะหน่อยก็จะแชร์เป็นแบบลาเต้ค่ะ3สูตร3สไตล์ค่ะด้วยนมถั่วนั่นเองนะคะก็ถ้าเป็นไซรัปนะคะก็จะเป็นนมฮาเซลนัทตัวนี้เลยค่ะก็จะเป็นของ Davinci นะคะนี่เนาะ แล้วก็ตัว นมสำเร็จนะคะหน่อยก็จะได้มาเป็นของแอลมอนด์ค่ะก็จะเป็นยี่ห้อนี้แล้วแต่ใครชอบเลยนะคะว่าชอบยี่ห้อไหนหน่อยก็ได้มา1ยี่ห้อนะคะก็จะเป็นรสแอลมอนด์ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าหาเฮเซลนัทแล้วก็ไม่เจอค่ะ <laughs> นะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเนยถั่วนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นแบบถั่วลิสงนะคะ เราชิมแล้วก็จะมีรสชาติแบบมันๆเนยๆถั่วๆนิดนึงแบบนั้นค่ะอ่ะทีนี้วัตถุดิบอย่างอื่นค่ะมีอะไรอีกบ้างก็จะเป็นนมสดค่ะรสจืดนะคะของแม็กโนเลียค่ะมีวิปปิ้งครีมนะคะของแม็กโนเลียเช่นกันค่ะแล้วก็จะมีตัวนมผสมค่ะเพิ่มความหวานนะคะเราก็จะมีเพิ่มความหวานอีกหนึ่งตัวค่ะนั่นก็คือน้ำเชื่อมนะคะกลิ่นใสๆนะคะตัวนี้ก็เอามาเพิ่มเติมด้วยเช่นกันค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูแรกกันเลยค่ะนะคะเมนูแรกเนี่ยจะทำเป็นตัวไซรัปก่อนนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าทำง่ายนะคะแล้วก็ตัวไซรัปเองเนี่ยก็จะเป็นสูตรที่เราเคยแชร์เอาไว้อยู่แล้วบ้างแล้วนะคะทีนี้ค่ะสิ่งที่เราต้องเตรียมเลยค่ะนั่นก็คือกาแฟค่ะหน่อยจะใช้กาแฟ2ช็อตนะคะสกัดน้ำกาแฟออกมา2ออนซ์ค่ะหรือว่า60 ml นะคะซึ่งหน่อยก็ให้พี่เล็กนะคะทำมาเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เลยนะคะเราก็จะได้กาแฟค่ะมา2ช็อตค่ะ2ออนซ์แบบนี้นะคะอ่ะเตรียมกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะเตรียมอะไรอีกบ้างนะคะสิ่งที่จะเตรียมต่อไปค่ะนั่นก็คือนมสดรสจืดนะคะ4ออนซ์ค่ะเดี๋ยวขอแยกเป็นแบบ วัตถุดิบแต่ละวัตถุดิบเลยนะคะจะได้เห็นเนาะ4ออนซ์ค่ะหรือว่า120 ml ค่ะ เสร็จแล้วหน่อยก็จะขอเตรียมค่ะตัวที่ top ฟองนมนิดนึงนะคะแต่ว่าอยากได้ความแบบฟองนมเขาเป็นครีมครีมหน่อยหน่อยไม่อยากได้ฟองนมที่มันเป็นก้อนๆนะคะก็เลยจะต้องมาทำใหม่ๆค่ะปึ๊บนี่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะใส่นมนะคะไปประมาณ3ออนซ์ค่ะหรือว่า4ออนซ์ก็ได้ถ้าเกิดว่าใครใช้เยอะนะคะเดี๋ยวขอตวงจากตรงนี้เลยก็แล้วกันค่ะเอา4ออนซ์เลยก็แล้วกันเราจะทำทั้งหมด3แก้วนะคะปึ๊บอันนี้ก็เทใหม่ แอบใช้อ่ะนะคะแล้วก็เราจะได้ความเป็นครีมครีมมันๆนะคะหน่อยจะผสมวิปปิ้งครีมค่ะตอนในขั้นตอนของการทำฟองนมนะคะนี่วิปปิ้งครีมนะคะ ขอเป็น1ออนครึ่งค่ะปุ๊บใส่ลงไปเลยนะคะทีนี้เขาก็จะไปผสมกับฟองนมนะคะหรือว่าน้ำนมค่ะนมสดรสจืดนะเขาจะมีความแบบเป็นครีมครีมมากขึ้นค่ะเนาะเราจะไม่ได้แบบใช้วิปปิ้งครีมหรือถ้าเกิดว่าใครชอบเป็นวิปปิ้งครีมก็คือใช้วิปปิ้งครีมได้เลยตามด้วยปั่นค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็เตรียมแก้วเลยนะคะตอนนี้ค่ะจะเป็นขั้นตอนของการทำเมนูนะคะเราเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างไว้ครบหมดแล้วนะคะทีนี้ค่ะสัดส่วนของการใช้เมนูนะคะหน่อยก็จะใส่ไซรัปค่ะเริ่มต้นก่อนนะคะที่ 15 ml ค่ะหรือว่า2ปั๊มนะคะ ปึ๊บ1 2นี่ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยปึ๊บ อ่ะ เราก็ตามด้วยนมสดรสจืดค่ะ4ออนค่ะหรือ120 ml ค่ะนะคะหลังจากนั้นค่ะคนคนคนให้เข้ากันค่ะแล้วเราก็ไปใส่น้ำแข็ง โอเคตอนนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเราจะได้เป็นนมนะคะรสชาติฮาเซลนัทค่ะ แล้วเราก็จะมา top หน้าด้วยกาแฟค่ะปึ๊บ อุ๊ยหก เป็นเรื่องปกตินะคะ เราก็จะมา top นะคะด้วยความที่มันเป็นครีมครีมนะ หน่อยขอมันไม่ได้เป็นแบบ ฟองนมสักเท่าไหร่นะคะ ปึ๊บนี่นะคะแล้วก็ ถ้าใครมีถั่วโรยด้านบนได้เลยค่ะมันจะทำให้รู้สึกว่าน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ปึ๊บปึ๊บอุ๊ยหกอีกแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจะเป็นสูตรที่ทำจากไซรัปนั่นเองนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็รอนะคะแล้วก็ทำต่อไปค่ะเมนูต่อไปนะคะหน่อยก็จะใช้ค่ะเป็นตัว นมนะคะนี่เลยค่ะสำเร็จรูปนะคะเขาก็จะมีกลิ่นและรสชาติอยู่แล้วนะคะซึ่งตัวนี้เราก็จะมาเพิ่มความหวานนะคะโดยใช้น้ำเชื่อมนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้เป็นนมผสมก็ได้นะคะอันนี้แนะนำเลยนะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามาทำนมตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะหน่อยขอเหมือนเดิมค่ะขอเป็น4ออนนะคะหรือว่า120 ml แต่สีเขาจะคนละสีกับไซรัปเลยนะคะ โอ้สีเขาออกโทนแบบเหมือนเหลืองๆอ่อนๆนะคะ ขอ15 ml ค่ะ นะคะ 0.5 ออนค่ะใส่ลงไปเลย คนคนคนให้เข้ากัน ปึ๊บค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบนะคะนั่นก็คือเป็นนมอัลมอนด์เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมเลยค่ะหน่อยจะให้พี่เด็กนะคะทำกาแฟออกมา2ช็อตค่ะน้ำกาแฟ2ออนนะคะอยู่ที่60 ml ค่ะปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำกาแฟของเรานะคะปึ๊บค่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็มา ประกอบเมนูกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสูตรค่ะเราจะได้ไม่ต้องไปทำตัวนมแอลมอนด์เองหรือว่าเราจะได้ไม่ต้องไปทำแบบใส่ไซรัปแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแบบไซรัปนะคะก็แนะนำว่าเป็นสำเร็จรูปเนาะใส่น้ำแข็งค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็มา top ด้วยกาแฟกันค่ะแต่สีของเขาแตกต่างกันเลยนะเนาะนมกล่องสำเร็จนะคะแต่หน่อยก็ไม่แน่ใจนะคะว่านมแอลมอนด์ค่ะหรือว่าประเภทแบบนมถั่วพวกนมฮาเซลนัทอะไรอย่างเงี้ยสีเขาจะเหมือนกันไหมนะคะอันนี้ลองดูนะคะปุ๊บโอ้เขาก็ได้แบบแยกชั้นแบบดีเลยเหมือนกันนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราก็มา top นะคะ อันนี้ค่อนข้างเซ็ตตัวหน่อยเนาะ นี่มันจะสไตล์เดียวกับเหมือนวิปปิ้งครีมไปเลยโอ้โหนี่ดีมากนะคะมาค่ะเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเราก็จะมา top ถั่วนิดหนึ่งนะคะ โอ้โอ้กลัวหกจังเลย นี่ สวยงามมากเลยแก้วนี้นะคะ ออกแนวแบบเพื่อสุขภาพจริงๆ <laughs> ขอปิดฝานิดนึงนะคะเดี๋ยวจะหกเนาะนะคะ เราก็จะเป็นสไตล์ที่3นะคะนั่นก็คือสูตรแบบใช้เนยถั่วนะคะใครมีเนยถั่วอยู่แล้วสามารถทำมาเป็นแบบเครื่องดื่มได้ไหมดูคลิปนี้เลยนะคะสามารถทำได้เช่นกันค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราก็มาทำกันเลยนะคะนี่ค่ะแกะออกมามันก็จะมีความเป็นแบบเนยๆเนาะนะคะเหมือนเราประเภทแบบกินแครกเกอร์ค่ะแล้วก็ปาดๆแบบนี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาทำกันค่ะวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะคะนั่นก็คือตัวนมนั่นเองนะคะส่วนนมเนี่ยหน่อยก็จะไปทำแบบออกแนวอุ่นๆนะคะแต่ไม่ร้อนมากนะคะขออุ่นๆเท่านั้นค่ะเพื่อที่จะมาละลายตัวนี้ได้นะคะ โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็มาทำกันเลยนะคะนั่นก็คือตัวนมนะคะอุ่นค่ะตัวนี้ค่ะหน่อยก็จะตวงมาค่ะ4 ออนนะคะหรือว่า120 ml ค่ะเน้นนะคะขออุ่นๆพอนะเพราะเดี๋ยวนมสุกเกินไปนะคะปุ๊บค่ะแล้วเราก็จะใส่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะหน่อยลองตักขึ้นมานะคะประมาณ1ช้อนค่ะหรือว่า ก้อนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ10 กรัมกำลังแบบเนยๆมันๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากชั่งก็ได้นะคะเนาะก็ขอเท่านี้แล้วกันนะคะอันนี้อาจจะไม่ได้ชั่งให้ดูนะ ขอใช้ช้อนช่วยหน่อยปึ๊บ แล้วก็ มาคนกับนมเลยค่ะที่เราเตรียมเอาไว้นะคะเป็นนมอุ่นๆนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเป็นนมนะคะนมเนยถั่ว <laughs> เนาะเตรียมวัตถุดิบอันแรกแล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็ไปทำกาแฟกันค่ะกาแฟนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะเท่ากับเพื่อนๆนะคะนั่นก็คือ2 ออนซ์ค่ะ60 ml นะคะใช้กาแฟ2ช็อตค่ะ ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำกาแฟนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราก็มาทำเมนูกันนะคะนี่เราได้มาเสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ตอนนี้ค่ะเราก็จะได้ความเป็นแบบนมเนยถั่วนะคะแต่เรายังไม่มีความหวานเลยนะคะหน่อยขอใช้ความหวานสักนิดนึงนะคะขอใช้ความหวานอยู่ที่ประมาณสัก20 ml ค่ะ นี่ปึ๊บ20 ml ค่ะใส่ลงไปในนี้ได้เลยคนผสม แล้วเราก็ใส่ลงไปในแก้วค่ะ ปึ๊บนี่ให้พี่เล็กใส่น้ำแข็งให้ค่ะ โอเคค่ะเราใส่น้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็มา top ด้วยน้ำกาแฟค่ะ ปึ๊บ แล้วเราก็มา top ค่ะ ว้าวตามด้วยถั่วๆของเรา ปึ๊บ โอ้โหน่าเหมือนเช่นเคยนะคะได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอเป็นแบบนี้นะคะอ่ะได้มาเสร็จเรียบร้อยค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ที่ทำจากไซรัปค่ะส่วนตัวนี้ค่ะก็จะเป็นแบบนมกล่องนะคะหรือว่านมสำเร็จรูปค่ะเป็นรสชาตินั้นๆเหมือนกันนะคะก็จะเป็นรสชาติประเภทถั่วค่ะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็น แบบใหม่ค่ะที่หน่อยไปเจอมาแล้วหน่อยมองว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะทำเมนูได้ไหมก็ลองดูนะคะอันนี้ลองแล้วนะคะแล้วก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะ3แบบ3สไตล์ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยนะคะเนาะก็อยู่ในช่วงเวลาที่เรารอคอยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะทั้ง3แบบ3สไตล์ของเรานะคะทีนี้ค่ะแก้วแรกนะคะก็จะเป็นสูตรไซรัปนะคะ ขอจิ้มลงไปก่อน นี่ขอดูดนมด้านล่างก่อนค่ะ พอดีว่ากาแฟลงไปด้วย อร่อยนะมีความหวานๆเบาๆนะคะแล้วก็ไม่หวานมากค่ะด้วยความที่กาแฟเขาลงยังไม่ลงไปแต่ตอนจิ้มหลอดลงไปค่ะมันจะไปเจอเนื้อกาแฟก่อนหรือว่าน้ำกาแฟก่อน นะคะเพราะฉะนั้นแล้วรสชาติอะค่ะถ้าเกิดว่าหน่อยเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมันจะคล้าย feel แบบเหมือนพวกลูกอมโกปิโก้เดี๋ยวลอง คนๆดูก่อน พอคนแล้วค่ะกลัวกาแฟเขาลงไปด้านล่างนะคะรสความหวานเนี่ยมันจะเบาลงนะคะแล้วก็รสกาแฟชัดขึ้นค่ะแต่ว่ามีความเป็นแบบเหมือนกลิ่นถั่วค่ะขึ้นจมูกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองแบบที่2นะคะก็คือแบบนมกล่องสำเร็จนะคะ กลิ่นตัวนี้เขาจะคนละกลิ่นกับตัวฮาเซลนัทนะคะฮาเซลนัทเขาจะออกแนวแบบถั่วมากๆนะคะ แต่ตัวเนี้ยออกแนว ละมุนละมุนค่ะ มีความ คือรสชาติถั่วเขาคงไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็กลิ่นถั่วเหมือนกันค่ะ แต่ถั่วคนละสไตล์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผสมกาแฟลงไปค่ะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็มาชิมค่ะในขั้นตอนของการที่มันลงมาทางแก้ว โอ้กาแฟค่อนข้างเข้มค่ะชัดเจนนะคะ แล้วก็อร่อยเหมือนกันนะ มีความแบบหวานเบาๆนะคะ ระดับความหวานไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะคะ มาค่ะแก้วสุดท้าย ถ้าเทียบระดับความถั่วค่ะ ทั้ง3แก้วนี้อันไหนถั่วสุดค่ะ ก็จะเป็นแก้วสุดท้ายค่ะ แล้วก็ระดับความหวานนะคะของถั่วเนี่ยหรือว่านมถั่วเนี่ยค่ะ ชัดเจนมากเลยนะคะ ตัวนี้จะชัดเจนกว่าทั้ง2แก้ว อันนี้จะเป็นแค่แบบเหมือนกลิ่นขึ้นจมูก แต่อันนี้นมถั่วชัดเจนมากนะคะ อาจจะมีความมันเยอะ เดี๋ยวขอคนหน่อย อร่อยนะคะเนาะก็คืออร่อยทั้ง3แบบค่ะ3แก้วเลยค่ะ3สูตรนะคะ ตรงนี้ต้องอยู่ที่ว่าคนชอบแบบไหนค่ะ ทั้ง3แบบก็คืออร่อยคนละแบบค่ะ อยากให้ลองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครลองไปทำตามแล้วค่ะ ได้แบบไหนก็สามารถที่จะมาแชร์นะคะ ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาอ่านคลิปดูนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ให้กับใครค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee แล้วก็ตัวหน่อยเองค่ะ ที่จะได้หาคลิปเมนูนะคะ อร่อยอร่อยแบบนี้มาแชร์กันอีกค่ะเนาะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ว่าได้แบบไหนกันบ้างนะคะ แล้วมาแชร์กันค่ะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ